คืออะไรครับแตกร้าวหรือว่าอะไร
วันนี้นะคะเราเอาแผ่นเสียงอะค่ะที่เราทำ กระบวนการทั้งหมดเสร็จแล้วอะค่ะมาส่งคืนที่กรมประชาสัมพันธ์ค่ะแล้วก็รับสุดท้ายออกไปทำงานค่ะ
ครับเห็นว่าจะต้องมีเช็คเรื่องของ label ทั้งหลายด้วย
ใช่ค่ะด้วยค่ะแล้วก็แก้ไขในส่วนที่มันผิดพลาดเรื่องข้อมูลนิดหน่อยค่ะ
ครับขอบคุณครับ ครับ
ตรวจทะเบียนอีกครั้งหนึ่งค่ะจริงๆเราตรวจประมาณ3-4รอบอะค่ะ
ครับตรวจจนถึงกระบวนการสุดท้ายเพราะจริงๆแล้วเราทำทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ต่อ เสร็จแล้ว
แปลงไฟล์แล้ว
ค่ะ
แต่เราก็มาเห็นว่า เห็นตัวหนังสือเห็นความคมชัดอย่างอื่นที่ต้องมาแก้ใหม่
เพราะว่าไอ้ขั้นต้นที่เอาไปอะค่ะคือมันมีทั้งฝุ่น มันมีอะไรหลายๆอย่าง
อืม
เราก็เลยมองมันไม่ชัดบ้างมองไม่เห็นบ้างแต่พอมันผ่านขั้นตอน
อืม
เอาไปทำความสะอาดเอาไปถ่ายรูปมันจะเห็นทุกอย่างชัดขึ้นนะคะมันก็เลยแก้ไขได้เพิ่ม
อืม แล้วความยากอย่างหนึ่งคือ ตัวหนังสือชื่อศิลปินคนเดียวกันแต่ละแผ่นเขียนไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ซึ่งเราก็มัน copy paste ไม่ได้
ค่ะ
เรารักษาวิธีการสะกดที่เหมือนเดิมไว้ทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องทำหนึ่งต่อหนึ่งเลย
ใช่ค่ะ หนึ่งต่อหนึ่ง
มันไม่สามารถที่จะใช้สูตร copy ใดๆได้
อืม
อันนี้เป็นแก้ label อันเก่าค่ะ ก็จะมีผิดนิดๆหน่อยๆค่ะ
จริงๆเราทำ label เสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเมื่อมาเช็คกับแผ่นที่
ใช่ค่ะ
คมชัดมีความสะอาดต้องมาเช็คใหม่ ท
ซึ่งเราก็หายากมากค่ะว่ามันผิดตรงไหน
เรารู้ว่ามันผิดแต่เราต้องมาไล่ใหม่ว่ามันผิดตรงไหน ต้องไล่ทีละตัว และอย่างที่บอกว่าคำคำเดียวกันแต่ละแผ่นเขียนไม่เหมือนกัน อย่างแผ่นนี้ครับ นอเณรกับนอหนูเท่านั้นเองตัวเดียวใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะตัวเดียวอันนี้กับอันนี้ ตัวเดียว
ซึ่งบางทีมันใช้สะกดแบบความเคยชินเราไม่ได้ เพราะเราจะทำตามหน้าแผ่นหมดเลยนะครับนี่เป็นแผ่นของกรมโฆษณาการครับ
อืม
น่าจะเป็นแผ่นที่บันทึกเอง เขียนว่าเสด็จออกเสด็จขึ้นเสด็จออกมหาสมาคม เสียงลาร้อง 10 กรกฎาคม ไม่รู้ปีอะไรไม่แน่ใจ ครับ แล้วก็ ปัญหามันคือ ตัวเคลือบเนี่ยมันลอกแล้วด้วย เราอาจจะได้ คงฟังได้ครับแต่คงไม่ได้ทั้งเต็มแผ่น เสด็จลงสงฆ์ 10 กรกฎาคม ครั่งเพลงไทยนะครับที่ผ่านกระบวนการอนุรักษ์หมดเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งทำความสะอาดทำทะเบียน แปลงไฟล์เป็นดิจิทัลแล้วก็เปลี่ยนซองทั้งซองกระดาษและซอง พลาสติกครับวันนี้เราเอา กลับเข้ามาคืนในตู้นี้ครับ
ตรงนี้เรียกว่าพิพิธภัณฑ์และหอจดหมายเหตุกรมประชาสัมพันธ์ค่ะ ค่ะ
ครับมีหน้าที่ทำอะไรอยู่ครับปัจจุบัน
จัดเก็บวัตถุพิพิธภัณฑ์แล้วก็วัตถุที่เป็นวัสดุของกรมประชาสัมพันธ์ที่เราเลิกใช้งานแล้วแต่ว่ายังมีประโยชน์แล้วก็สามารถให้พี่น้องกรมประชาสัมพันธ์หรือว่าประชาชนเนี่ยได้มาศึกษาถึงวิวัฒนาการต่างๆส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับสื่อสารมวลชนต่างๆที่ด้านการประชาสัมพันธ์นะคะที่กรมเราเคยใช้
อ๋อ แต่ว่าส่วนแรกเลยคือข้าวของก่อน
ใช่ค่ะเป็นวัตถุแล้วก็นอกนั้นก็จะมีพวกเอกสารจดหมายเหตุก็มีค่ะ
เป็นวัตถุ แล้วโดยวิธีการจัดเก็บหรือว่าอนุรักษ์ต่างๆเหล่านี้ครับมีวิธีการอย่างไรบ้างครับยกตัวอย่างเช่น
ที่ผ่านมาก็จะมี รับมาก่อนเสร็จแล้วก็มีการทำทะเบียน จัดเก็บให้เป็นหมวดหมู่ของเขาแต่ละประเภทซึ่งว่าเพราะว่าอย่างที่ว่าที่เรียนว่ากรมประชาสัมพันธ์เนี่ยมีสื่อที่เราใช้เนี่ยมีหลายประเภทสื่อวิทยุสื่อโทรทัศน์ซึ่งในแต่ละยุคเนี่ยถ้านับวันนี้กรมประชาสัมพันธ์เนี่ยก็ เกือบจะ100 ปีแล้วนะคะมันก็เหมือนกับว่าหยุดใช้พิพิธภัณฑ์วัตถุหลายๆประเภทหมดและหลายๆยุคหลายยุคไปแต่วันนี้ที่มันอยู่ตรงเนี้ยมันเลยกลายเป็นว่าเราเลยเก็บเป็นหมวดเช่นว่าสมัยก่อนใช้เบต้ายูเมติกทุกอย่างเป็นวัตถุโบราณเป็นเรื่องของทีวีนะคะวิทยุก็จะมีของเขาอีกเขาก็จะมีของเขาแผ่นเสียงเนี่ยก็มีของเขาเมื่อก่อนเราเคยใช้
อืม อา เทปรีลต่างๆอะไรต่าง
ใช่พอมันเลิกใช้มันก็กลายเป็นวัตถุพิพิธภัณฑ์เลย
ๆก็จะส่งกลับมาที่พิพิธภัณฑ์นี้ครับ
ใช่ค่ะเราก็จะรวบรวมจากทั่วประเทศเพราะว่าที่กรมประชาสัมพันธ์เนี่ยมีเครือข่ายทั่วประเทศทุกจังหวัด เราก็จะมีสิ่งของแบบเนี้ยอยู่ทุกจังหวัด ดังนั้นเนี่ยพอตอนนี้มันดิจิทัลเราไม่ใช้ละเราก็จะเอาพวกเนี้ยกลับมารักษาเพื่อให้เป็นการศึกษาต่อไป
อืม เก็บรักษาคือเก็บรักษาอย่างดีแล้วยัง
เก็บให้ยังคงอยู่ ใช่
บางชิ้นก็แปลงไฟล์เพื่อให้มัน
ใช่ค่ะ
เกิดการใช้งาน
บางชิ้นที่อย่างเช่น สมมุติว่าตอนเนี้ยขั้นตอนงานเนี่ยมันทำไปหลายๆประเภทนะคะ อย่างเช่นอย่างทุกวันนี้ที่เราทำกันอยู่เนี่ย เราทำเรื่องแผ่นครั่งก็คือว่าเอาไฟล์ที่เป็นแผ่นเสียงเนี่ยมาแปลงไฟล์เป็นดิจิทัลแล้วก็ให้อีกหน่อยเนี่ยประชาชนจะมาฟังได้โดยที่ไม่ต้องไปกระทบกับแผ่นที่เป็นวัตถุพิพิธภัณฑ์จริงๆเขาก็ยังอยู่มีอายุได้ต่อเนื่องอีกยาวใช่ไหมคะเขามีการรักษาอย่างดีอย่างเงี้ยค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของเสียงเรื่องของเอกสารก็เห็นสแกนไว้ทั้งหมดใช่ไหมครับ
มีค่ะ มีการสแกนมีวารสารสมัยโบราณของกรมประชาสัมพันธ์อะไรเงี้ย
ครับ
ก็อยู่ครบมันก็เรียกว่ามันเหมือนกับวิวัฒนาการตามบ้านเมืองตั้งแต่ร.7จนมาถึงปัจจุบันเลยค่ะมันก็มียาวนานกันมาอยู่ที่นี่เยอะอยู่ค่ะ
อ๋อครับซึ่งคาดว่าจะให้บริการได้ช่วงไหนครับหรือว่าตอนนี้ยังไม่มีแผน
ค่ะ <laughs> อยากให้จริงๆอยากให้มีโอกาสเร็วที่สุดนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากให้ทุกอย่างเป็นระบบเป็นระเบียบเพื่อให้เป็นประโยชน์กับผู้ที่เข้ามาใช้บริการมากที่สุดนะคะเพราะว่า อยากให้มีโอกาสค้นหาได้เร็วเจอได้เร็วแต่ว่าถ้าในแง่ของการมาชมเนี่ยได้ละแต่ว่าพยายามให้ต้นปีเนี่ยชมได้
ต้นปี 65 ชมได้
มาชมก่อนแต่อาจ ใช่เรื่องมาชมมาได้แต่ถ้าเรื่องของการสืบค้นเนี่ยค่ะอาจต้องขอเวลานิดนึงในการพัฒนาอีก
พวกฐานข้อมูลต่างๆให้ค้นง่ายใช่ไหมครับ
สักนิดนึงใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เห็นรวมถึงน่าจะมีกิจกรรมต่างๆเรื่องของการพูดคุยการอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ
แน่นอนค่ะ แน่นอนค่ะก็หวังใจว่าที่นี่จะเป็น ศูนย์กลางของการเชื่อมโยงคนรักเพลงรักของโบราณได้มาแบบพูดคุยกันนะคะมาเหมือนกับว่ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันแบบว่าอาจจะแบบมีการจัดเสวนาเล็กๆหรืออีกหน่อยนะอนาคตจะที่คาดหวังอยากจะมีรายการออนไลน์แล้วก็
อ๋อดีครับ
มีการให้ข้อมูลกันอาจจะเชิญวิทยากรที่มีความรู้หลายๆด้านเนี่ยค่ะมาแชร์กันมีแผ่นเสียงมาพูดคุยกัน
ครับ
มีการเล่นดนตรีเล็กๆกันในนี้ซึ่งเป็นไปได้แน่ๆในอนาคตก็กำลังพัฒนาต่อไปอาจจะมีการพัฒนาเครื่องเสียงให้ดีขึ้นอีกตรงเนี้ยจะเป็นที่ฟังเพลงก็ได้เป็นอะไรที่เป็นอะไรก็ได้ <laughs> พวกเราอยากให้มันเป็น
อ๋อดี ครับ ก็ อะไรก็ได้คือ เอาสิ่งที่เรามีอยู่มาสื่อสารครับ
ใช่ ค่ะให้เกิดประโยชน์ที่สุดใช่ค่ะเพราะว่าท่านผู้บริหารก็แบบอยากให้ที่เนี้ยเกิดประโยชน์แทนที่เราจะเก็บเฉยๆใช่ไหมคะอาจจะเก็บแล้วต่อยอด แล้วไปเป็นประโยชน์อื่นๆที่ทำให้ประชาชนได้มีประโยชน์มากขึ้นด้วย
ต้องขอบคุณท่านผู้บริหารมากๆที่เห็นในเรื่องของงานพิพิธภัณฑ์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับซึ่งมันเป็นงานยาวนะครับ
ใช่ค่ะ
ต้องทำกันยาวนะครับ
ตอนเนี้ย สมมติถ้าที่เห็นตามช่องตู้ต่างๆเนี่ยค่ะตอนก่อนหน้านี้มันจะเป็นลักษณะแบบเก็บมาจากเขตต่างๆมันก็จะเป็นหอหีบห่อนะคะ
ครับ
เบื้องต้นก็เลยโอเคงั้นเราจัดหมวดหมู่ให้เขาอยู่เป็นประเภทของเพลงเขาก่อน แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ในอนาคตที่พอเข้าหมวดหมู่เส้นตรงนี้เป็นเพลงสากลเยอะมากเยอะเยอะจริงๆเยี่ยมเยี่ยมเชื่อว่า
ครับ <chuckles>
<laughs> คนรักเพลงต้องชอบเช่นแบบว่าเปิดมาเจออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมี
ครับ อ๋อนี่เป็นเพลงสากลแล้วก็มีเพลงไทยสากลมีเพลงเดิม
เพลงสากลเป็นแบบ เพลงเนี้ยตู้เนี้ยขอให้ตู้นี้นี่เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นจริงๆเพลงสากลอีกเพียบอยู่ด้านในนู้นนะคะเราก็พยายามแบบว่าให้เขาหมวดหมู่ก่อนอย่างตอนนี้ก็บางส่วน เพลงสตริงอย่างเงี้ยค่ะสตริงก็
ครับอันนี้ของไทยนะครับ
นี่ของไทยอย่างเงี้ยค่ะสตริงก็มีส่วนหนึ่ง ลูกทุ่งอันนี้ลูกทุ่งขอไปทางนี้
อันนี้เรากำลังหา
กำลังจัดเข้าหมวดเขาอย่างเงี้ยค่ะนี่มีลูกทุ่งสมมติมีลูกทุ่ง
กำลังรอนะ
ก็มี ลูกทุ่ง ก็ยังไม่หมดนะคะยังมีอีก
ครับ
นี่ครึ่งเดียวอีกอะเรามีประมาณแสนกว่าแผ่นดังนั้นเนี่ย ที่ห้องนี้รองรับได้น่าจะประมาณครึ่งเดียว50,000ได้ไม่ถึงอาจจะไม่
แล้วก็มีลูกกรุง
ลูกทุ่ง
ครับ
เพลงกรมประชาสัมพันธ์เพลงของสุนทราภรณ์เพลงที่
อ๋อ เกี่ยวข้องกับเกี่ยวข้องของเรา
เกี่ยวกับวงของเราเกี่ยวกับกรมประชาสัมพันธ์เพลงที่เกี่ยวกับ พระราชนิพนธ์เพลงสถาบันอะไรเงี้ยก็ยัง
อ๋อนี่เพลงสำคัญครับ
มีหลายประเภทนะคะ ด้านหลังนี่แอบ
ก็ยังเป็นโกดังอยู่นะฮะ
ยังเป็นโกดังอยู่ค่ะแล้วก็เราก็เนี่ยค่ะจะค่อยๆ
นี่ก็เป็น
ให้เข้าที่เข้าทางที่สุดก่อนแล้วก็ เมื่อเรียบร้อยหลังจากนั้นจะขั้นตอนต่อไปก็ทำทะเบียนให้ลงให้ทราบว่า ลูกทุ่งมีกี่แผ่นมีเพลงอะไรบ้างเผื่ออีกหน่อย
ครับ
search ง่ายเหมือนที่เราทำแผ่นครั่งกันอยู่ตอนนี้ค่ะ
ครับ
ต้องไล่ๆกันไปอะค่ะก็พยายามตอนนี้ก็
ครับครับ แล้วส่วน
ค่ะ
อื่นๆก็จะมีเกี่ยวกับอุปกรณ์
ใช่ค่ะอุปกรณ์
นะฮะเครื่องไฟฟ้าต่างๆของกรมด้วยใช่ไหมครับ
โอ้นี่ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวค่อยพาไปเที่ยวข้างนอกเนี่ยข้างนอกนี่เป็นเรื่องของ
ครับ
อุปกรณ์การผลิตรายการโทรทัศน์ในยุคต่างๆมี
กล้องไฟ อะไรต่างๆสารพัด
ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะกล้องมีตั้งแต่ฟิล์มเป็นต้นมาฟิล์มกล้อง
อา
U-matic เครื่องเล่น U-matic เทป U-matic แล้วก็เบต้าพอเปลี่ยนมาระบบเบต้าก็จะเป็นเบต้าแล้วก็หลังจากนั้นก็พอหยุดใช้เบต้าปุ๊บก็จะเป็นดิจิทัลของพวกนี้ก็จะอยู่ที่นี่ละทุกอย่างก็จะเป็นโชว์
ครับ ครับ ไมโครโฟนอะไรทั้งหลายก็มีอยู่หมดครับ
มีครบโดยเฉพาะเรื่องไมโครโฟนนี่มีเยอะเราก็จะมีไมโครโฟนที่แบบ เป็นประวัติศาสตร์ก็มีอยู่ที่นี่หลายหลายหลาย
ครับ ครับ
รุ่นนะ
ต้องทำการอนุรักษ์แล้วก็มาเล่ากันอีกที
ใช่ ใช่ค่ะก็ถ้าเราไม่จบมันมีเยอะมากเลยค่ะพี่ก็อาจจะได้มาเที่ยวอยากให้มากันค่ะเดี๋ยวสักให้เรียบร้อยก่อนแล้วจะเปิดว่ามีโอกาสได้มาเที่ยวแน่ๆค่ะ
ครับ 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 เหมือนกับว่าเราคงต้องเติบโตไปด้วยกันทำงานไปด้วยกันเรียนรู้ไปด้วยกันเพราะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เสร็จเลยนี่คงลำบาก <chuckles> ที่นี้ครับ
<laughs> ก็อย่างพอทำงานกับพี่เอเราก็จะคุยกันตลอดว่าเดี๋ยวเนี้ย เฮ้ยมีพอทำนี้เสร็จเราจะทำอะไรต่อได้อีกซึ่งน่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่มาใช้บริการนะคะพี่เออย่างเช่นข้อมูลหรืออะไรหลายๆอย่างกิจกรรม
ครับ ครับ ครับแล้วก็หวังว่า ผู้รู้กูรูหลายๆท่านก็คงได้มาช่วยเราอีกเยอะเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะอ ยากจะแบบคงต้องเรียนเชิญไว้ล่วงหน้าเลยว่าแน่นอนว่าที่นี่น่าจะมีโอกาสได้เรียนเชิญทุกท่านได้เป็นส่วนหนึ่งของการให้ความรู้เชื่อมโยงของวัตถุความรู้แล้วมาเป็นหนึ่งเดียวกันตรงนี้ให้เป็น center ที่น่าสนใจต่อไปในอนาคตนะคะ
ได้ครับขอบคุณครับ ถ้าเผื่อว่า ผู้คนทั่วไปมีข้าวของต่างๆเหล่านี้เนี่ยสามารถจะนำมามอบให้ยังไงได้บ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็โดยส่วนใหญ่ที่ผ่านมามีค่ะก็จะมีหลายๆท่าน ให้ความสนใจคิดว่า มาฝากไว้ให้เราช่วยดูแลเพื่อเป็นประโยชน์ในการศึกษาต่อไปก็มีติดต่อเข้ามาแล้วก็จะส่งรูปส่งอะไรเงี้ยแล้วให้เราไปดูว่าทั้งนี้นั้นในการที่จะรับหรือไม่รับเนี่ยอยู่ที่พื้นที่อยู่ในเรื่องของความ ข้อจำกัดในการรักษาดูแลได้หรือเปล่าด้วยอะไรเงี้ยค่ะแบบว่าบางอย่างรับมาแล้วดูแลไม่ได้ไม่ดีอะไรอย่างนี้ก็อาจจะต้องพิจารณาว่าได้ไหมแต่ว่าส่วนใหญ่ยินดีส่วนใหญ่จะยินดีค่ะส่วนใหญ่เพราะว่าจะให้เป็นพื้นที่นี่ช่วยเก็บได้ก็เก็บ
ได้ครับแล้วก็ ครับก็คิดว่าหลายๆคนคงอยากจะมีส่วนร่วมในการที่จะ เก็บข้าวของสำคัญของประเทศชาติต่อไปนะครับขอบคุณพี่บีมากๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะสวัสดี